มีครูที่ดีคอยอบรมสั่งสอน บ่มเพาะสักประเพณีของไทย ที่มีการสืบทอดมาแต่โบราณ มีการน้อมผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้ ในการไหว้ครูมักจะใช้ยาแพรกเป็นองค์ประกอบประเพณีไหว้ครู ซึ่งถือเป็นประเพณีที่งดงามของไทยและส่งเสริมให้ออกถึงความกตัญญูรู้คุณต่อบูรพาจารย์ สกรระดับอำเภอบรรพตพิสัยจึงได้จัดน้อมรำลึกถึงพระคุณของบูรพาจารย์ แสดงออกถึงความเคารพโครงการในครั้งนี้มีกลุ่มเป้าหมายเป็นระดับอำเภอบรรพตพิสัยจำนวนทั้งสิ้น แปดสิบ คน
เปิดการจัดโครงการไหว้ครูบูรณาจารย์สกรระดับอำเภอบรรพตพิสัยในวันนี้ การไหว้ครูถือเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของชาวไทย เพราะครูเป็นคนที่มีความเมตตาและความปรารถนาดี ครูจึงเป็นบุคคลผู้ทำหน้าที่ที่มีความสำคัญต่อประเทศชาติ แพร่หลายมาก ความรู้ที่ได้ประชาชนจะได้รับคือความรู้ที่ได้จากบุคคลที่มีครูนั่นเอง พิธีไหว้ครูซึ่งเป็นประเพณีสำคัญที่มีมาแต่โบราณ และมีอยู่ในแทบทุกสาขาอาชีพของได้แสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีต่อครู ผู้ทำหน้าที่อบรมสั่งสอนและประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ ให้พิธีไหว้ครูจึงเป็นพิธีอันศักดิ์สิทธิ์แท้จริง บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว ดิฉันขอเปิดโครงการไหว้ครูบูชาคุณบูรพาจารย์ สกรระดับอำเภอบรรพตพิสัย ณ บัดนี้ค่ะ
ค่ะต้อง
เจราจาริยาโหนติ คุณุตรานุสาสกา สกา คณาจารย์ ผู้ก่อเกิดประโยชน์ ท่านผู้ประสานวิชา อบรมจรรยา ทุกคนกล่าวคำปฏิญาณตนพร้อมข้าพเจ้า เราคนไทย ใจกตัญญู ใจกตัญญู รู้คุณชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เรานักเรียน จะต้องประพฤติตน อยู่ในระเบียบวินัยของโรงเรียน มีความซื่อสัตย์ ต่อตนเองและผู้อื่น
ความปรารถนาดี ใช้ร้อยเหนื่อยพันหนักกลั่นเป็นรักและทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังสู้เรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจ เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในการไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าสิ่งนั้นไม่ได้ดี เจ้า ยังคอยสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังมีวันดีสุดแรงหัวใจ ต้องเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิดในชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่ให้ครู ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในการไหว้ครู แต่อยู่ในวัน ความปรารถนาดี ใช้ร้อยเหนื่อยพันหนักกลั่นเป็นรักและทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญ งานของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังสู้เรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงตนด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจก็ว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในการไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี ครูเจ้าเมืองเป็น ยังคอยส่งแรงที่ดี พ่อกินแม่กินวันนี้ยังมีวันดีสุดแรงหัวใจ ต้องเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิดในชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่ไม่ให้ครู ความภูมิใจไม่ได้อยู่ใน การไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่ ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในการไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี ครูเจ้าเมืองเป็น ยังคอยส่งแรงที่ดี พ่อกินแม่กินวันนี้ยังมีวันดีสุดแรงหัวใจต้องเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิดในชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่ไม่ให้ครู ความภูมิใจไม่ได้อยู่ใน การไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่